ในกล่องเราจะมีสูตรตัวนี้ให้ เราจะมาแนะนำลูกค้านะคะว่ามีสูตรอะไรบ้าง ช่วยเรื่องอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ลูกค้าดูนะคะว่าทำยังไง อ่าได้ประโยชน์อะไรจากสูตรที่เราให้ไปนะคะเราจะมาแนะนำสูตรนะคะสำหรับคนนะคะที่เริ่มทานผักครั้งแรกแล้วจะไม่ค่อยชอบทานผักเดี๋ยวหนูจะแนะนำสูตรเมนูง่ายๆเลยตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อสูตรว่า
เบสิก
กรีนจุ้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยนะคะทำง่ายมากอันดับแรกเปิดเครื่องก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ใส่แครอทลงไปเลย
ใส่แครอทก่อนเลย
สักสองชิ้น
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะแอปเปิลใส่เป็นลูกได้เลยเนี่ยค่ะ
ใส่ ใส่ทั้งลูกเลย
ตบลงรุ่นนี้เห็นไหมง่ายมาก ที่บอก
อ่ะเปิดนี่
นี่
ของดีและของเด็ดเป็นเลมอนทั้งลูกทั้งเปลือกเลย
เนี่ยค่ะ เลมอนนะคะตัวนี้เราใส่ทั้งลูกทั้งเปลือกได้เลย จะมีกลิ่นหอมวิตามินซีสูงนะคะ อันนี้ผักเคล ตัวนี้สำหรับใครไม่ทานผักนะแล้วชอบแบบ
เนี่ยคลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะตัวเนี้ยแครอท่
กลิ่น ใช แบบกลัวกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลิ่นแรง
ลูกค้าไม่ต้องไป ใช่
ใส่ได้เลย
จริงๆไม่จำเป็นต้องผักเคลก็ได้นะผักอื่นก็ได้ค่ะแต่เนี้ยลูกค้าเน้นพวกตัว
อืม
วิตามินมันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่กลิ่นไม่แรงชอบแบบกลิ่นไม่แรงให้ทานสูตรนี้นะคะ
ใช่
เนี่ย เห็นไหมง่ายมากแป๊บเดียวเราใส่ลงไปเราได้น้ำแล้วอะ เนี่ยแบบที่น้องเคยบอกนะทำว่าง่ายแล้วนะคะล้างง่ายกว่าเนี่ยค่ะ
ใส่มันลงไปเลย เป็นเครื่องเจียตู้เย็นได้เลยค่ะอันจริงๆมีอะไรก็จับใส่เครื่องเลยค่ะกินได้ทุกอย่าง อันนี้เราดูแนะนำสูตรแรกให้ลูกค้า
นี่
ที่ยังไม่เคยทานผักเลย
เนี่ยค่ะกากออกมาแห้งมากตัวนี้ เนี่ยค่ะ ไหนพี่แตงลองเปิดน้ำ
เปิดแล้วนะ
ทานเปล่าสูตรนี้กินผักหรือเปล่า
กินสิ
สำหรับใครไม่ทานผักนะเนี่ยสูตรนี้เห็นไหมน้ำออกมาได้เยอะมากของเรา
แอปเปิ้ลสองลูกนี้นะคะ
ค่ะเราก็ได้น้ำมาแล้วนะคะไหนพี่แตงลองเทหน่อย
นะ นี่ให้ดูปริมาณน้ำ
เดี๋ยวจะลองชิมดูซิ
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แอปเปิ้ลแค่สองลูก
ผักกำหนึ่งใช่ไหม
แครอทสองหัว เลมอนหนึ่งลูกได้น้ำ ได้เยอะอะเยอะเลยแหละ เอาเลยเทให้เท่ากันนะ โอเค
ไหนลองชิม คนละแก้ว
สูตรนี้ชน อืมทานง่ายนะ
เฮ้ย
อร่อย
ตอนแรกนึกว่าขมเนาะนึกว่าขมเปลือก
ใช่เพราะเราใส่ใส่เลมอนทั้งเปลือกอะ
เออเฮ้ยสูตรดี
ผักเคียวจริงๆมันก็ต้องขมนะ
ใช่ อันนี้แนะนำเลยนะคะว่าใครที่เริ่มทานผักนะคะ หรือว่าแบบ ไม่เคยไม่ไม่ชอบกินผักอะ่ะ
ใช่
ให้ลองแนะนำสูตรนี้ดูคืออร่อยมาก
เด็ก เด็กบ้านไหนไม่ทานผักอะลองสูตรนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้นะคะสูตรนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะ ต่อไปมีนาจะทำสูตรอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ